สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่คือหนูไม่มีเงินสดมาวันนี้หนูจะใช้ True Point อะค่ะ หนูยืมเงินพี่ได้ป่ะถ้าหนูซื้ออย่างอื่นอีกอะ สวัสดีค่ะพบกับ Channel KAMSing Family คนมองทั่วตลาดไปเลยคือวันนี้เบสไปทำงานข้างนอกมาแล้วก็กำลังจะเข้าบ้านนะคะแต่ว่าก่อนเข้าบ้านเบสจะแวะซื้อของไปให้โบ๊ทกับพ่อนะคะแต่ก่อนจะไปซื้อของเนี่ยเดี๋ยวโทรถามก่อนว่าพ่อกับโบ๊ทเขาจะกินอะไรนะคะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลพ่อไปอยู่เซเว่นกินอะไรปะ
อืมไม่เอาไม่เอา ดูหัวอยู่ดูหัวอยู่โอเคโอเคอันเนี้ยดูหัวอยู่
อ้าวอะไรอะหนูหรอหนูหรอหรอ พ่อบอกว่าดูอะไรสักอย่างอยู่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเบสอาจจะไปสุ่มๆดูว่าในเซเว่นน่ะโบ๊ทกับพ่อจะชอบกี่อย่างดีกว่าวันนี้โอเคตอนนี้เราอยู่หน้าเซเว่นแล้วนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เวลาที่เรามาเซเว่นน่ะเราจะมีความสุขมากดูดิ บอกเลยว่าเหมือนเป็นสวรรค์นะคะเพราะว่า มันเย็นมาก <laughs> ไม่ใช่คือเซเว่นอ่ะเวลาเบสมาเนี่ยทุกคนเขาจะมีแคมเปญเยอะมากลดแลกแจกแถมมีตลอดและที่สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ชอบแบบว่าซื้อของจุกจิกจุกจิกแบบเบสเนี่ยคือเหมาะมากๆเลยถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกค้าของทรูเป็นยังไงจ้าเป็นยังไงจ้าลูกค้าทรูนี่นะคะเขาจะมีคูปองให้เราได้ไข่แล้วก็ได้กาแฟไปให้พ่อนะคะแล้วก็ได้ขนมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้สิทธิ์ก่อนเดี๋ยวใช้ให้ดูเลยว่าทำยังไงเพราะว่าปกติเป็นคนไม่พกเงินอยู่แล้วเดี๋ยวโชว์กระเป๋าตังค์ให้ดูด้วยนี่ไม่มีเงินเลยไม่เคยพกเงินเก่งวะเก่งสุดๆนะน้องๆเราสามารถไม่พกเงินก็ได้แต่เราต้องมี True Point เดี๋ยวเราเลือกของเลยนะ มาชิตะแปลว่าอร่อย
ภาษาอะไร
ภาษา <laughs> มาชิตะไงภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลีโอเคใช่ เดี๋ยวเบสจะซื้อชาเย็นไปฝากพ่อนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปลองใช้ True Point กันว่างไหมคะพี่ เครื่องว่างหรือหัวใจว่างคะ นี่นะคะเวลาเรากดอ่ะเรากดเข้าไปเสร็จแล้วมันจะขึ้นโค้ดอย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยวพี่เขาอ่ะจะสแกนโค้ด ก็เท่ากับเราจ่ายตังค์แล้วเว้ยเป็นไงไม่จำเป็นต้องมีหรอกเงินสดอะ ใช้สิทธิ์ True Point นะคะแต่ว่าขนมที่หนูเลือกหนูก็ไม่มีเงินสดอยู่ดีอะพี่
ชำระผ่านทรู
True Money ค่ะทั้งหมด236 บาทนะคะ โอเคค่ะพี่เดี๋ยวพี่ช่วยถือให้หนูหนูก็เกรงใจพี่นะแต่ว่าหนูถือไปคนเดียวไม่ได้จริงๆอะใครมาเซเว่นอะพกถุงผ้านะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้นะคะเบสก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ทุกคนบ้านเงียบมากเลยอ่ะมีใครอยู่ไหมเนี่ย พ่อ นี่พ่อไปโทรไปหาพ่อพ่อก็ไม่บอกว่าจะกินอะไรแล้วเบสก็ซื้อมา
กินมันลงแล้ว
ทำไมอ่ะ
ดูดิ ฝันว่าผีมาบอก93ดูดิ
แล้วก็ถูกใช่ไหม
ถูกอะไรหวยออก04ผีหลอกเต็มที่เลย
ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
อะไรมีอะไรดีมาบอกพ่อดิยิ่งว่าถูกหวยอยู่เนี่ย
พ่อได้อย่างงงอ่ะใครอยากเป็นเศรษฐี True Point อ่ะสามารถเป็นเศรษฐีได้เลยนะคือพ่ออยากได้รถใช่ไหม
อ่าฮะ
อยากได้เงินไหม
อยากได้ดิ
อยากได้ทอง
อยากได้ดิ
อยากได้อะไรอีกว่ามา ผู้หญิง
<laughs>
เฮ้ยแม่อยู่ไหนวะ คือบอกเลยว่าเป็นโชคแบบใหม่ที่แบบว่าเราไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทเดียวแค่เรามี True Point
ทูพอยต์
ใช่
เป็นพี่น้องกับเวิร์กพอยต์หรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่นะเพราะว่า True พ่อเล่นอะไรเนี่ย นี่แอปเดี๋ยวไปเปิดแอปให้ดูนี่คือ True ID ใช่ไหมพ่อโหลดเปิ๊บพ่อกดเข้าไป
เหลือทูพอยต์
นี่เห็นไหมงวดนี้ขอเป็นเศรษฐีใหม่ลุ้นทองทุกวันทุกเดือนแจ็คพอตทองคำ10 ล้านบาทและลุ้นด้วย True Point ได้ทุกวันนี่
ได้ลุ้นทุกวันเลยเหรอลูกนั่ง
ใช่เบสเป็นลูกค้าของ True อยู่นี่ไงคือขายโทรศัพท์เบสก็ใช้
อ่าฮะ
True ใช่ไหมแล้วเบสก็โหลด
ฮะ
True ID อย่างเวลาที่พ่อจ่ายค่าเน็ตโทรศัพท์หรือค่ามือถือ
อ่า อ่า อ่าฮะ ฮะ
เน็ตบ้านเราก็ใช้ True ใช่ไหมใช่พอเราชำระไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้
ผ่านทูใช่ไหม ใช่
point 3 True Point เนี่ยแลกได้1สิทธิ์
อ่า
30 True Point แลกได้15สิทธิ์
อ่า
300 True Point แลกได้200สิทธิ์ขอให้ได้ขอให้โดนฉันจะได้รวย
True ID เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
พ่อก็เป็นคนสมัยใหม่แล้วนะครับ True ID แต่เวลาสั่งเบสสั่ง นะครับ <laughs> ค่อยสอนทีละขั้นไง
เห็นไหมคะทุกคนเศรษฐีใหม่เนี่ยง่ายนิดเดียวนะคะกับแคมเปญปรากฏการณ์ True Point ใจป้ำยิ่งใช้ True ยิ่งได้ Point ยิ่งได้โชคนะคะทุกคนไปลุ้นทองและลุ้นรถกันเยอะๆนะคะและถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ลุ้นได้แล้วนะคะคอมเมนต์มาคุยกับเบสหน่อยนะคะเผื่อว่าเบสอาจจะได้บ้างคืออยากได้นะคะทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกเบสเยอะๆนะคะเดี๋ยวเบสจะไปทำตามทุกคนนะคะมาลุ้นด้วยกันนะคะ ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิฉันน่ะสินะคะเชื่อว่าใครที่ดูคลิปนี้ต้องอยากเป็นเศรษฐีแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง KAMSING Family ด้วยนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ช่างใคร
สั่งใครได้ใคร เรามี True Point อะเราจะเอาอะไรก็ได้ทุกคน
รวดเร็วเอา ไม่เป็นไรลูกทำไม่บาปลูกไม่บาปไม่บาป ไม่บาปลุงเหลือบอกว่าไม่บาปลูก